สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้มาริก็อยู่ที่วังนาคีนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็เดินทางมาขอโชคขอลาภกับปู่นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ แม่คะ เดี๋ยวจะกราบปู่กับย่าก่อนนะคะ
เห็นไหมใครจะขอโชคก็มี
กราบปู่กับย่าก่อนเข้าไปขอโชคลาภนะคะ
บอกว่าเรื่องบ่เห็นบ่เห็นขอโทษความขอโทษ บ่รู้ว่าเราทำเอง เดี๋ยวเพิ่งถามไม่ไกลจะยกว่าวัดก็ทำเองเนอะ
เอาเจ้านะ
เอาคนเลือกผมฟังผมฟังฟังก็เลือกบอก
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ นาคินีศรีประทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ นาคินีศรีประทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธนาคินีศรีประทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุปู่ย่า ลูก ขอเปิดโชคเปิดลาภของช่องมะลิ CHANNEL นะคะ แล้วก็เปิดโชคลาภวาสนาให้กับคุณผู้ชมนะคะ ที่ได้ รับชมนะคะ ผ่านทางช่องมะลิ CHANNEL นะคะ ด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุ
ขั้นตอนแรกเจ้าก็หยิบอันนี้ไม้หนึ่งก่อนเพื่อเลือกกระบอกที่จะเขย่ามันมีอยู่3กระบอกเนาะ1
โอ
2 3 เอา
้เออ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 
เจ้าที่ได้กระบอกที่1หรือ2หรือ3เอาหยิบเอาซะก่อนอันนี้คือเลือกกระบอก เบอร์2เอาเจ้าได้
สอง
2
เอาบาท
นี่ กระบอกที่2 อยู่ในนี้จะมีเลข0ถึงเลข9ไม่ละตัว0ถึง 9เนี่ย
อืม อืม อืมอืมอืม
ทุกรางวัลก็อยู่ในนี้เบิดแล้วเนาะ0ถึง 9เนี่ย
อืมอืม
เจ้าจะได้2ตัวหรือ3ตัวก็แล้วแต่เจ้าอธิษฐานขอเพิ่นแล้วก็เขย่าเอา
โอ้แล้วแต่สิตกเขาตกลงตัวหนึ่งเลยตัวเดียวบ่
บอกกันแล้วแต่เจ้าสิเอาไหมหมายถึงว่าถ้าล้น
เออเอาสามตัวแล้ว
หนึ่งไม้ก็เอาหนึ่งไม้ซะก่อนถ้าล้น2ก็2ล้น3ก็
สิ โอ้เป็นจั่งซั้นบ่แต่ว่าเขาเยาสามเทื่อ
3 หมายถึงว่าเจ้าเขย่าซะก่อน บอกหมายถึงว่าเจ้าเขย่าลงมาโลด ขันล้นไม้เดียวก็ให้ไม้เดียวซะก่อนไหมขันล้น2 9 2พอนี่ขันล้นไม้เดียวก็หยุดอย่าเฝ้าเขย่าเนี่ยให้เบิ่งซะก่อน
อืม อืมอืมอืม
เลขอย่างพ่อ
เลข2
2นะคะตัวแรก
สองบ่เฮงได้บัด
นะเดี๋ยวก็ซุกเข้าไปอีกวันนี้เจ้าก็เขย่าอีกวันนี้เอา
เออเออเออ ที่สองนี่
ค่อยๆแห้งพอเอาอย่าเฝ้าเขย่าอันนี้ได้เลข8
สองมาค่ะกับแปด
เดี๋ยว2กับ8นะเอา2ตัวได้บัดได้2แล้วเอา2หรือ3ในใจ
ขอสาม
เอา3ก็อีกตัวนึงเอาอะไรวะแล้วแต่โชค
ขอสามตัวเลยนะคะ
แล้วแต่โชคแล้วแต่โชคเอา
สามตัว ตัวที่สามเด้อ
นะนั่น ได้แล้ว
จะได้น่ะ
นี่เจ้าได้จังสี่ได้นี่ ที่แรกได้ จังสี่
ที่แรกไอ้สอง
บัตรเขาจะยืมเดี๋ยวเขาจะยืมอยู่ไปนึงว่าแท่นมายืมมาใส่
อ่ะขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
อืม
เดี๋ยวให้เขายืมมาใส่กัน
ตัวแรกได้2ตัวที่2ได้8
เดี๋ยวครับ อันนั้น ตัวที่3ก็ได้อันนี้ นี่
ตัวอย่างแม่
สองบ่แม่นบ่
แมน
282นะคะคุณผู้ชม
เจ้าก็เขย่าได้แบบนี้
อืม
แล้วแต่โชคนะครับอันนี้แล้วแต่โชค
แล้วแต่โชค แล้วแต่โชคลาภวาสนาของแต่ละคนนะคะ
อืม
ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ
ก็เขย่าได้ว่า282
พ่อไม่เสียงให้หนูบ่เสียงให้หนูหน่อย
บ่ได้เสียง
เผื่อพ่อได้
บ่เอานี่แหละเพิ่นเสียงถึงแล้วแมนเอานี่แหละแมน
เอาของหนูเลยบ่ 282นะคะ
อืม
โอเค
ได้แล้วนะ
จ้า
ได้แล้ว วันนี้แล้ว 82 72 82 82 8 2
เลขเสียงทายเซียมซีวันนี้นะคะ
มันก็มันก็ 92 82มันก็บ่ไกลกันมันก็บ่ไกลกันแมน
9จะว่าเออมันก็อยู่นำกันดิรถอยู่ตัวหนึ่งแม่นบ่
บางทีมันก็มีขึ้นมีลงได้
เลขเทียนเออเลขธูปมัน29 92แต่ว่าเลขที่ข่อยเฮ็ดได้ 2882
แมน แมน แมนมันก็บ่ไกลกันเนี่ยมันก็มีขึ้นลงได้
เออมันมีโอกาสลดได้แม่นบ่
282 นะคะคุณผู้ชม
แมนก็มีโอกาสขึ้นลงได้
จะว่าบ่ แม่นอีหลี
เนี่ย
มื้อนั้นลูกสาวอีกผู้หนึ่งนางหนึ่งมาเลขสามตัวแม่นบ่มันเขย่าได้7 744บ่มันออกวังก่อนก่อนนั้น จำได้บ่
จักแล้วล่ะ
เลขสามตัวแหม บ้านมันออก644
บ่ได้ บ่
เออ
โอ้ตะกี้เพิ่นเขย่าได้446บ่มันออก446มันตะกี้
เอากันนั่นล่ะมันออกมันได้
ติ
อัน447
บ่
เออที่เขย่าได้
โอ้ โอ้บ่
บ้านนี้เลขที่ออกมัน446
เออบ่เออมันเลยขึ้นมามันเลยขึ้นมาลงเออแม่นเออตะกี้เออ
เออมันลดแต้มหนึ่งคือกันน่ะเห็นว่า ลดแต้มหนึ่งเออแต่ว่าข่อยว่าอันนี้คือกันนี่
อันนี้ก็มีสิทธิ์เดือนนี่ในนี่อืม
มีสิทธิ์นี่ 2829
นี่มีสิทธิ์ในนี่นี่เอาไว้เขาเจ้าเบิ่งนำได้นี่เห็นแล้วบ่เขาเจ้าเบิ่งแล้วบ่นี่
จะว่าบ่ เออ
ดูแล้วค่ะพ่อ
เออ สองอันเนี่ย
จ้า
เออ
ตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
เลขเซียมซีนะคะ
จะว่าบ่
อืม
282นะคะ
นี่เลขธูปนี่ไว้เขาเจ้าเบิ่งอย่างเขาแต่ผมมาเบิ่งที่หลังเพราะได้เห็นนี่เลข
สามตัว อ๋อเลขทูบหนูถ่ายไว้ชัดเลยค่ะ
บ่เออเออ
ให้เขาเจ้าอ่านเบิ่งเอา
ค่ะโอเคค่ะ
เออ
เขาเจ้าจะอ่านเบิ่งเอาเทีย
ค่ะ
ได้แล้ว
ให้โศก
สาธุ
นะประเทศ
หมู่
สาธุ
นี้เออ
เนาะจะ
ค่ะ
แม่น
ว่าบ่
สาธุค่ะ
เออ
เทียปูเพิ่นให้โศกเนาะ
แม่น
บ่แน่เด้
แล้วว่าเพิ่นว่าเฮ็ดก็เฮ็ดเบิดได้ทุกเบิดทุกหน้าที่ล่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงบริเวณรอบเกาะนาคีนะคะ
นี่ผู้ดูแลไอ้
สวยมากนะคะ
เจ้านอนฝันเที่ยวบ่
วันนี้อากาศดีนะคะไม่
ฮะ
ฝันเที่ยวบ่
รู้สึกไม่ร้อนมากนะคะเป็นบุญ
ฝันนะ
ฝันหยังก็สร้างที่เกี่ยวกับ
นะคะ
แต่ฝันบ่ค่อยจำบ่ค่อยได้ดอกไอ้ฝันก็ได้
เจ้าแม่ นี่
แม่น
เพราะว่าแรก
เออ
มันอาจจะ บางครั้งมันอาจจะเข้าฝันอยู่เด้
โอ้ยได้ขี่รถอ้อมเอ้ยได้ขี่เรืออ้อมเกาะด้วย <laughs> ครั้งก่อนไม่ได้อ้อมไม่ใช่เหรอพ่อ
อ้อมอยู่ได้ล่ะอ้อมตลอดนะ
อ้าวเหรอ
อ้อมเรื่อยๆอ้อมตลอดอยู่ได้ล่ะ
อ้อมเกาะ
ขากลับวิ่งอ้อมเกาะ
เอออ้อมเกาะอ้อมเกาะนาคี งามเป็น งามงาม
สวยมากค่ะ ตรงบริเวณนั้นนะคะเป็นเกาะนาคีที่ปู่กับย่าอยู่นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะคะ เกาะนาคีอยู่ที่ อำเภอบ้านดุงนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่ห่างจาก คำชะโนด 12 กิโลนะคะท่านคุณผู้ชม อยู่ห่างจากคำชะโนด 12 กิโล จะถึงแล้วนะคะ โอ้ สวยมากนะคะบรรยากาศ
ถึงแล้ว
น้ำใสดีเนาะ
จ้ะ
ก็บ่ปานใดนี่มันนั่นน้ำคุณอยู่
อืมแต่ว่าเข้ม
คุณนาแรงคุณมันใสดี
แต่ว่าเข้ม
อันนี้คนมาบ่อยเนาะพ่อเนาะก็เลยขุ่น
อืม
น่านถึงแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพ่อ
โชคดีโชคดีลำเรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะ ถ้าหนูมีโชคหนูจะมาอีกนะพ่อนะ
ครับขอให้มีโชคขอให้มีโชคนั่นเห็นว่าหัวทำแล้วสิมีโชคอยู่ดอก
อืมมีโชคทุกคนเนาะ
มีโชคแน่ๆ ขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับโชคดีโชคดีโชคดี